ครับ สวัสดีครับผมประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมานะครับ ก็การดำเนินงาน โครงการนะครับ จ้างนักศึกษา นักเรียนและนักศึกษานะครับ ทำงานในช่วงที่ปิดเทอมนะ ภาคฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ก็ ทางเทศบาลนะครับมีแผนมีโครงการนะโดย กองสวัสดิการสังคมนะครับได้ทำโครงการขึ้นนะ เพื่อให้ เด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับในช่วงปิดเทอม ภาคเรียนเนี่ยนะครับซึ่งมีติดต่อกันหลายวันนะครับ แล้วก็เป็นภาคฤดูร้อน นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยนะครับก็คือเด็ก ที่ช่วงปิดเทอมเนี่ย นะครับซึ่งเป็นเยาวชน นะอายุไม่ต่ำกว่า15 ปี นะครับ เด็กอายุประมาณ เยาวชนเนี่ยนะครับ ก็วัตถุประสงค์คือถ้าปิดเทอมเด็ก ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเด็กและครอบครัว นะครับก็จะไม่ไปมั่วสุม นะสิ่งที่พึงไม่ประสงค์ ของในชุมชน นะครับ แล้วก็ยังมีการ สร้างให้เด็กนะครับได้รับ ความรู้ ทักษะ นะในเรื่องของการ ทำงานในท้องถิ่น นะครับก็ยังช่วยให้ พวกเขาเหล่านั้นนะครับ มีรายได้ เสริมช่วงระหว่างปิดภาคเรียน นะครับแล้วก็จะห่างไกล ในสิ่งที่พึงไม่ประสงค์ของทางสังคม พ่อแม่ก็จะได้เกิดความสุข กังวลในเรื่องของความ ไม่ต้องห่วงใยในเรื่องของที่เรา เฝ้าดูแลลูกหลานนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าโครงการนี้นะครับเรา ได้ทำโครงการติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา เขาว่ายั่งยืนแล้วแหละนะครับเพราะประเมินแล้วเนี่ยนะครับเด็ก เยาวชนเนี่ย นะครับมาอยู่มาเป็นรับจ้างของเทศบาลเนี่ยนะครับ ผมดูและประเมินคุณค่ามันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อเด็กและครอบครัว ที่ประโยชน์สูงสุดก็คือหนึ่ง นะครับเด็กได้มีงานทำ แล้วงานที่ทำเนี่ยนะครับไปสอดคล้องกับ นะครับผลการเรียน ถึงเราจะเรียนใน หลักสูตรภาคบังคับ ของกระทรวงศึกษาก็ตาม แต่เราเหมือนเขาได้มาฝึกงานได้ดูงานมาทำงาน ตามกองต่างๆเนี่ยนะที่เรามีทั้งหมด8กอง และการที่สมัครเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ของกองสวัสดิการเนี่ยนะครับ สอบสัมภาษณ์ นะความสนใจความรู้เบื้องต้น กับหลักสูตรที่ท่านเคยเรียนที่ประจำอยู่ที่ห้องเรียน แล้วเอาท่านนั่นแหละครับเข้าไปช่วยงาน ในกองต่างๆซึ่งจะเข้าหลักเกณฑ์นะหลักสูตรที่เราเรียนตามสายงานมาอันนี้ก็คือประโยชน์ นะครับ อีกประโยชน์อีกประการหนึ่งเนี่ยก็คือ นะครับก็พูดไปแล้วล่ะนะครับ ใช้เวลาว่างเนี่ยให้เกิดประโยชน์ ต่อพวกเขาเหล่านั้น นะครับฉะนั้นเวลาว่างก็จะเหลือน้อยลงที่เราจะต้องไป มั่วสุมหรือจะไปรวมกลุ่ม นะคิดในสิ่งที่ไม่พึงประโยชน์ กับตัวเขาเหล่านั้นนะก็จะลดน้อยลง นะครับ ลดน้อยลงนะฮะก็นี่แหละครับฉะนั้นโครงการนี้เนี่ย เรา เทศบาลมีนโยบายนะ ตามที่รัฐบาลกำหนด โดยเฉพาะกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับกระทรวงนี้เนี่ย ก็ได้มองถึงเด็กและเยาวชนผู้ที่ กลุ่มที่น่าที่ควรจะต้องช่วยความช่วยเหลือและกลุ่มเปราะบาง ทั้งหลายแหล่ สวัสดิการทั้งหลายนะครับ แต่งานเนี้ย ที่เทศบาลได้ ทำโครงการขึ้นเนี่ยนะครับเรายิงไปเป้าหมายเด็กตรงนั้นเลย ว่า ไม่จำเป็น ที่จะต้องเปราะบาง เอาเด็กที่สนใจ อยากจะทำงาน อยากจะได้เรียนรู้นอกห้องเรียนนอกตำรับตำราตามหลักสูตรที่เรียนแล้วเนี่ยหลักสูตรการทำงานของท้องถิ่นเนี่ย นะครับ วิธีการเขาทำอย่างไร หน้าที่การรับผิดชอบก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะหนึ่ง มาทำงานที่ราชการเนี่ยนะครับ 8:30 ถึง 4:30 น้องต้องอยู่กับเรานักเรียนต้องอยู่กับเราฉะนั้นเรื่องการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เรื่องการรับผิดชอบงานหน้าที่ที่ทางที่ กองที่เราส่งนักศึกษาปิดภาคเรียนเนี่ยนะครับไปช่วยงานเนี่ย เขาก็จะต้องวางกรอบวางงาน นะครับเป็นพี่เลี้ยงให้ อันนี้ก็คือหน้าที่รับผิดชอบนะครับแต่ที่ผ่านมาครับ ก็ประเมินได้ว่านะครับมันเป็นประโยชน์ต่อเขากับท้องถิ่นมากเลย นะครับบางทีบางครั้งเนี่ย เรามีกิจกรรมที่จะต้อง รับทราบข้อมูลเร็วๆเยอะๆเช่นสำรวจ นะครับ ข้อมูลในพื้นที่เนี่ยเด็กพวกนี้เขาเก่งเขาก็ทำได้นะครับทำได้ครับ ก็ถือว่า เป็นแผนงานนะครับที่กองสวัสดิการกำหนดขึ้นนะเป็นนโยบายหรือเป็นแผนงานที่ช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนเนี่ยนะครับเราอยากให้พวกเขาเหล่านั้น เข้ามารับจ้าง นะเป็นรายวันนะครับเป็นรายวันครับอันนี้ก็ คาดว่านะครับในช่วงนี้เนี่ย เรา ก็จะรับสมัครท่านแหละนะครับ ครับ ก็เรียน เด็กและเยาวชนนะนักศึกษานักเรียนทุกท่านครับ ตามที่ นายก ได้ประชาสัมพันธ์โครงการและเชิญชวนพวก น้องๆหนูๆที่เยาวชนเนี่ยนะครับ สนใจนะ จะมารับจ้างนะเทศบาลนะ ในช่วงภาคปิดภาคเรียนช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็มาติดต่อนะครับ สมัครได้นะครับตั้งแต่วันนี้แหละครับวันที่7นะครับมีนาคมถึงวันที่14มีนาคมครับที่ กองสวัสดิการสังคมนะครับของเทศบาลตำบลทับมา ในเวลาราชการนะครับในเวลาราชการนะครับแล้วก็ เขาก็มีคอมเมนต์อยู่ว่าจะต้องหรือว่าคุณสมบัติ ผู้ที่จะมาสมัครนะ รับจ้างนะช่วงปิดภาคเรียนต้องเป็น บุคคลที่มีภูมิลำเนา อยู่ในเขตเทศบาลตำบลทับมาเท่านั้นนะครับดังนั้นก็วันนั้น ที่ท่านสนใจตั้งแต่วันที่7ไปถึงวันที่14เนี่ยนะครับ ก็นำหลักฐานนะ บัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านมาด้วยก็ได้นะครับว่าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่จริงถ้าบัตรประชาชนยังไม่แน่ นะครับเพราะมันหลายปีทำครั้งหนึ่งแต่สำเนาทะเบียนบ้านแล้วมันจะชัดเจนนะครับก็จะได้ไม่ต้องไปกลับกลับ นะนำมาทั้งสองอย่างเลยนะหนึ่งบัตร ประจำตัวประชาชนสองสำเนาทะเบียนบ้านนะ ในที่ท่านมีชื่อ อยู่ในทะเบียนบ้าน นะในเขตพื้นที่ตำบลทับมานะครับในเวลาราชการก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนน้องๆนะครับมาเถอะ มาแล้วได้ความรู้ แล้วมาอยู่กับใครไหม มาอยู่กับข้าราชการ ถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะต้องดูแลพวกเรานะครับเป็นรายได้เสริม คิดว่าดีเลยนะครับดีมากๆนะครับ แต่ก็ต้องแต่งตัวนักเรียนนะ แต่งตัวนักเรียนหรือว่ามันจะมีกิจกรรมที่เทศบาลทำกิจกรรมขึ้นวันนั้นก็จะใช้ชุดฟอร์มแบบไหนก็แล้วก็ว่ากันไปเฮฮากันไปสนุกไปนะทำงานให้สนุก นะครับอยู่กับพี่ๆเขาก็ยินดีนะครับนะฮะตามวันเวลาที่นายกได้กำหนดให้ท่านฟังหรือว่า ไม่หลังจากฟังนายกแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ 092 นะครับ 8957 แล้วก็ตอง 4 นะฮะคือ 444 ครับ 092 89 895 นะ 7444 ครับ ก็ที่สำนักงานเทศบาลนะครับ อาคารหลังใหม่ตึกใหม่นะครับ ชั้น 2ขึ้นมาได้เลยครับ ก็ขอบคุณมากครับ